เดี๋ยวก็ มีอะไรจะรายงานพระอาจารย์
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
อยู่ก็สะดวกเป็นสะดวกเป็น ครั้งคราวอะค่ะ
แล้วก็
มันไม่ได้สะดวกตลอด <coughs> เป็น
เอาเล่าที่มันไม่สะดวก
คือพอพอสะดวกแล้วมันก็ต้องการมันก็เลยไม่สะดวก
นั่นแหละเรียนรู้ที่ไม่สะดวก เล่าไอ้ที่ไม่สะดวก
อาจารย์เล่าให้เล่าที่ไม่สะดวกที่ว่าไม่สะดวกคือ
ไม่สะดวกก็คือมัน มันจะเผลอเผลอไปฟุ้งไปแล้วก็ไปสนใจเสียง มากเกินไป
นั่นแหละทำไมจึงรู้
ก็ ก็มีสังเกตบ้างอะ คือไอ้เสียงรถเนี่ยมันดังมาก ก็ไม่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 จำเป็นไม่ไม่ควรจะสนใจใส่ใจเลยแต่มันก็
เอาเราไปมีอะไรก็มันไว้ในใจแล้วอย่างเงี้ย
มัน มันก็ได้ยินนะคะ
ไปไปตามมันหรือเปล่าพี่
ไม่ ไม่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 ต้องไปทำอะไรก็มันสิ ให้รู้กับมันเท่านั้นแหละ
อ่ะมันดังมากเลย
ก็เราไปห้ามมันได้ที่ไหนนะแล้วก็ประสาทหูมันยังดี
ค่ะ
ที่ที่บอกไปแล้วว่า ถ้าหากว่าคนประสาทหูเสียมันก็ไม่ได้ยิน เนี่ยมันต้องดีใจว่าประสาทหูยังดี
อืม แล้วก็อีก
มัน
อีกอย่างที่ทำให้ไม่สะดวกก็คือไปเกิดความต้องการที่จะให้ ได้แบบที่แบบที่สะดวกด้วย
อ้าวก็เรียนรู้กับเขา
<laughs> มันเกิดความอยากได้ว่าอย่างนั้นอ่ะดีดีเป็นสาระเราทำไมจะได้อย่างนั้นอีกมันก็เลยไม่สะดวก
จริงๆทั้งที่ กุศลและอกุศลน่ะมันไม่มีสาระอะไรหรอก
<laughs> เออ
มันมีแล้วมันก็
หมดไป
แค่นั้นแหละมันมีสาระตรงไหนอ่ะ
แต่แค่ว่าเราไป ปฏิบัติถูกปฏิบัติเข้าทางว่ามันก็เลยดูว่าเป็นสาระ
นั่นแหละเราไป ไปให้ให้ความสำคัญกับมันแต่จริงๆของมันน่ะ มันไม่ได้มีสาระอะไรหรอก
แต่ถ้ามันตกออกนอกทางเนี่ยมันมันก็ยิ่งไปใหญ่นะ
มันก็ไม่ได้มีสาระเหมือนกันจะอยู่ในทางที่จะอยู่นอกทาง มันไม่มีสาระเหมือนกัน
อืม
คือ ให้เราวางใจเป็นกลางอ่ะ ไม่ได้คิดว่ามันดีมีสาระอะไรหรอก ทั้งกุศลอกุศลน่ะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน ไม่มีสาระอะไร
<laughs> แต่ใจมันอดอยากที่จะถูกไม่ได้ทำให้ถูก
ก็มันต้องการถูกก็ให้รู้อีก แล้วมันมีสาระไม่ได้ที่มันต้องการนะ
อืม
มันก็ไม่ได้มีสาระเหมือนกันที่บอกไปแล้วอะทั้งกุศล และอกุศลมันก็ไม่ได้มีสาระอะไรมันเหมือนเหมือนกันแหละ
ค่ะ
ให้วางใจเป็นนักศึกษาไงเรียนรู้กับเขา แล้วต่อไปเขาจะวางใจเป็น เป็นกลางเอง นะ แต่ก่อนที่จะวางใจเป็นกลางนะมันต้องรู้ไอ้เอียงซ้ายเอียงขวา ไอ้ที่ยินดียินร้ายไอ้ที่ฟูที่แฟบนี่ก่อน พอมารู้พวกนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะมันจะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาได้เอง
อืม
แต่ทีนี้ใจอ่ะมันจะเอาแต่ไอ้ดีๆดีๆเออและที่ไม่ถูกมันก็ไม่เอา
ไอ้ที่ถูกค่ะ <laughs> เออไม่อยากได้
มันยังเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่
อืม
มันก็ไม่ไปทางสายกลางหรอก
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเรียนรู้กับมันทั้งสองอย่าง
อืม
แล้วก็มันมาก็มามันไปก็ไปมันไม่ได้มีสาระอะไรกับเราหรอก ของมันน่ะ สภาวะของมันน่ะมันไม่มีสาระอะไร แต่ผู้ปฏิบัติน่ะไปให้ความสำคัญกับมันเอง
ก็ก็อย่างสมมติว่าการบริโภคอาหารเนี่ยนะคะ ถ้าเราเกิดความรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นจะต้อง กินจะต้องใช้อาหารต้องบริโภคเนี่ยนะคะเราก็ว่ามันทำเข้าทางแต่ถ้าเกิดอยากกินอยากอร่อยอยากจะลิ้มรสอันนู้นอันนี้อันนี้ก็ถือว่าตกจากทางผิดไปเพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นเป็นสาระก็คือว่าเห็นว่ามันจำเป็นต้องกิน มันก็เลยเห็นว่าเป็นสาระ
ก็นั่นน่ะสิทั้งสองอย่างอ่ะที่ว่ามัน มันไม่ได้มีสาระเหมือนกันแหละ ที่ว่าไปแล้วอ่ะแต่เราไปให้ความสำคัญมาว่ามันมีสาระ แต่เมื่อไหร่ถ้าวางใจได้ว่ามันทั้งสองอย่างที่ว่ามาแล้วอ่ะมันไม่มีสาระอะไรหรอก แต่เป็นกรณีศึกษาเข้าใจตรงนี้ไหม
อืม
เป็นการเรียนรู้กับเขาเท่านั้นเอง แล้วทำไมจึงรู้อ่ะ แต่พอรู้แล้วเรากลับไม่ชอบไม่เอา
อืม
ไอ้ตัวที่รู้นั่นแหละเป็นกรณีศึกษา
กรณีศึกษา
เออ รู้ทั้งที่เป็นกุศล รู้ทั้งที่เป็นอกุศล แต่พอรู้ว่าเป็นอกุศลไม่ดีไม่ชอบไม่เอาแต่พอรู้ว่าเป็นกุศลมันดีเราชอบเราจะเอา
เป็นกุศล จะเอาให้มีกี่ให้เกิดอีก
เนี่ยตรงนี้มันก็เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ไงมันไม่เป็นทางสายกลางหรอก ไม่เป็นทางของสติปัฏฐานหรอก
แต่ถ้าทำถูกปฏิบัติถูกนี่ถือว่าเป็นมีสาระกว่าทำผิดใช่ไหม
มันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีผิดมีถูกอะไรหรอกมันไม่มีสาระเหมือนกัน มันถึงจะวางใจเป็นกลางได้
ยังยังต้องปฏิบัติเพื่อจะเอาเพื่อต้องการอย่างนี้ก็ถือไม่ถูกนะ
แล้วตัวที่รู้อ่ะตัวนั้นน่ะถูกแต่ทำไมไม่เอา รู้แล้วกลับไม่ชอบ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ศึกษาหรอก
อืม
ถ้าไม่ได้ศึกษาตัวเนี้ยมันจะปฏิเสธ พอ มันไม่ได้ดูละครหรอก มันไปหัดละครพอตัวโกงออกมาตัวอิจฉาออกมา
ไม่เอา
มันไม่ชอบมันก็ปฏิเสธนะแต่ตัวที่รู้อ่ะ มันเป็นกุศลแต่ไม่เอา มันมีพอเวลามันรู้อ่ะ มันกลับไม่เอาตรงเนี้ยมันมันจึง ปฏิเสธอยู่ แล้วมันถึงไม่เป็นกลางไง แต่เมื่อไหร่เรารู้ทั้งกุศล
ทุกอย่าง
รู้ทั้งอกุศลนั่นแหละแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็น ทางสายกลางได้เป็นสติปัฏฐานได้
ผิดก็รู้ถูกก็รู้ใช่ไหมฮะ
ก็แค่นั้นแหละผิดก็รู้ถูกก็รู้แต่ไม่ใช่ว่าผิดไม่เอา ไม่ดีแต่ถูกก็ดีจะเอาจะอย่างเงี้ยทำไปจนตายก็ไม่เจอ ทางมัชฌิมาปฏิปทา ทางปฏิปทามันต้องรู้ รู้ทางสายกลางทางสายเอกตรงนี้ก่อนนะ แล้วทำไมจึงละอภิชฌาและโทมนัสได้ ละความยินดียินร้ายได้ มันก็ต้องมาเรียนรู้ความยินดีความยินร้ายก่อน แล้วก็ต้องเรียนรู้กับเขาทางกุศลอกุศลที่ว่าไปแล้วแหละมันเหมือนกัน มันไม่มีอะไรดีพิเศษอะไรหรอก
อย่างอาหารที่เรา รับประทานไม่สะดวกนะคะ อย่างอาหารเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีการแก้ไขปรับปรุงเช่นเติมน้ำเติมอะไรเนี่ยถือว่าจัดแจงหรือเปล่า
มันก็ปรับปรุงได้
มันไม่เกี่ยวกันนะ
ก็ก็ ทำไมไม่กินไปตามตามที่มี
ก็กินได้ถ้ามันกินได้นะ
อืม
แต่ถ้ากินไม่ได้ล่ะ
มัน ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันกับที่เรื่องปฏิบัตินะอันเนี้ย
อ๋อหมายหมายความว่าไม่ไม่ทำตามธรรมชาติอ่า
สมมุติมันเค็มเนี่ยอ่าสมมุติมันเค็มเนี่ยเราก็เทน้ำออกแล้วใส่น้ำร้อนใหม่อะไรเงี้ยมันเรื่องของเรานะเรื่องการกิน
อ๋อคิดว่าจะไปดัดแปลงมันไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติ <laughs> ได้ใช่ไหมฮะ
มัน มันคนละเรื่องกับที่พูดไปเมื่อกี้นะ
คนละเรื่องกันเลย
เหรอฮะ อืม
อันนี้มันเรื่องของเขาเรียกสัปปายะ
อาหารสัปปายะ
เออ มันต้องมาเรียนรู้ว่ามันเผ็ดไปอ่ะมันไม่สัปปายะ
อ่า
กินไปแล้วมันไม่สะดวกแก่การปฏิบัติ
อ่า
รสมัน เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรที่มันมีรสจัดแล้วมันแสลงต่อโลกก็แหละ
เกินอ่า อ่า อ่า อันนี้เรา
มันไม่สัปปายะ
แก้ไขได้เนาะ
ก็ใช่ที่ทำไงถึงจะอาหารมันถึงจะสัปปายะล่ะ
อืม
เห็นไหมว่ามันคนละเรื่องเราอย่าเอาไปเป็นเรื่องเดียวกันนะเดี๋ยวมันจะสับสนวุ่นวาย
อืม
มันมันตัวไหนมันไม่สัปปายะเราแก้ไขได้
บางทีมันเบื่อ <laughs> มันเกิดเบื่อ
เราก็ปรุงแต่งได้อาหารนะ อย่างเมื่อเช้านะมีแต่ข้าวต้มไอ้นั้นขาวๆไม่มีอะไรนะ
ก็ดูความเหมาะสมไง เพราะว่า คนทำไม่ได้กินอ่ะ
อืม
คนกินไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูความเหมาะสม ดูว่ามันสัปปายะแก่การปฏิบัติหรือเปล่า
บางทีมันเกิดความเบื่อ
ก็เรียนรู้กับเขาบ้างสิ
อืม
อารมณ์ไหนมันเบื่อแล้วมันเบื่อเพราะอะไร
มันเบื่อเพราะมันต้องทำมันต้องที่ขี้เกียจไม่อยากทำอย่างอาบน้ำเนี่ย
นั่นแหละก็ไม่ต้องอาบก็ได้
ไม่ชอบอาบ มันขี้เป็นเป็นโรคขี้เกียจอาบน้ำมานาน
นั่นแหละ
ไม่ต้องอาบก็ได้พี่เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่อาบก็ไม่ได้มันก็ไม่สบายนอนไม่สบาย
ก็ ก็นั่นน่ะสิก็มาเรียนรู้กับมันนะทำไมต้องอาบน้ำ
อา อืม
ให้ไปเรียนรู้กับเขา
ยิ่งอากาศแบบนี้ด้วย <laughs>
นั่นแหละให้ไปเรียนรู้กับเขา ไม่ใช่คอยห้ามปฏิเสธอะไรเขาไม่ชอบเขา ถ้าทำแบบนี้ต่อไปมันจะไม่ได้เรียนรู้กับเขาหรอก แล้วทำยังไงถึงจะเรียนรู้กับเขาได้
เรียนรู้เหตุผลว่าทำไมต้องทำใช่ไหมคะ
เรียนรู้ที่เขาเสนอเขาแสดงอยู่นั่นแหละไม่ได้ไปหาเหตุผลอะไรหรอก
อืม
ถ้าไปหาเหตุผลมันจะไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อย่างเขา เขาเสนอว่าอากาศแบบนี้ไม่ต้องอาบ <chuckles>
นั่นแหละก็ให้รู้กับเขาเท่านั้นแหละ
เราแต่เรา
ก็ไม่มีไม่ไม่มีใครก็ห้ามนะ
เป็นการขี้
ไม่ห้ามก็ไม่มีใครก็ว่าอีก
เป็นการขี้เกียจหรือเปล่าคะ
ก็เรียนรู้กับเขา
ผมร้อนเมื่อไหร่โครมโครมโครมวันละสามสี่หน
โอ้เหรอ
พอเดินเดี๋ยวก็เหงื่อออกแล้ว
เพราะว่าธาตุในร่างกายแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ใช่ โยมขี้หนาว
ก็นั่นแหละต้มน้ำก็ได้
อืม
ทำน้ำอุ่นก็ได้มีวิธีแก้ได้
อืม ถ้ามันเกิดว่า อากาศแบบนี้มันมันหนาวงี้เราก็ไม่ไม่จำเป็นต้องอาบขี้เกียจอาบอย่างเงี้ยถือว่าเราไปคล้อย
ก็ไม่มีใครเขาว่าอีก
ไปไปคล้อยตามกิเลสเปล่า
ไม่มีไม่ไม่มีใครว่า ไม่อาบก็ไม่มีใครเขาว่า
นี่มันเรื่องง่ายๆของชีวิตประจำวันนะเนี่ย
แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเราเกียจเกียจคร้านเกินไปไหมอืม
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่า
ไม่อาบก็ไม่มีใครว่า นะ
อืม
เป็นกรณีศึกษาทั้งหมดนะ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่า นะ
อันนี้ตัดสินตัดตัดตัดสินเองได้ใช่ไหมคะ
มันชีวิตประจำวันของเราอะ
อืม
ทั้งเรื่องอาหารเรื่องการอาบน้ำเรื่อง ทั้งหมดทุกอย่างของเราอะเราต้องบริหาร
อืม
เพื่อให้ร่างกาย จิตใจมันสะดวก ไม่ทำก็ไม่มีใครก็ว่าอะไร
อืม
เอาโยมจรัญมีอะไรไหม
ครับไม่
ถ้ามีถ้าไม่มีก็เลิก
เดี๋ยวก่อนเลิก วันเสาร์ลูกหลานลูกจะมารับใน
วันเสาร์
พระอาจารย์
ได้สาธุ
วันเสาร์นี้แหละ
วันเสาร์นี้ครบสองอาทิตย์แล้ว
อ่าอ่าเร็วเหมือนกันนะ
อ่า
กราบพระอาจารย์ครับ
วันนี้ก็เท่านี้สาธุขอให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งขึ้นไป เป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์อย่าได้ผุดได้เกิดอีกเลยสาธุสาธุสาธุ